โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมปริน อยู่กับช่วงเล่นไปเรื่อย ตอนนี้เราอยู่กับเกม Naruto Ultimate อะไรสักอย่าง ภาค 2 Storm <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวดูตามปกคลิปแล้วกันนะ ผมจำชื่อไม่ได้ยาวจัด โอเค เราก็มาต่อกัน ตอนนี้เราเล่นเป็นนารูโตะนะครับ เรากำลังจะไปช่วยกาละต่อจาก part ที่แล้ว โอเค ปะ เราเริ่มกันเลย เก็บของกัน โอเค เดี๋ยว เราตัดไปนะ เดี๋ยวถึงช่วงสำคัญสำคัญแล้วเดี๋ยวผมจะไอ้นี่อีกที โอเค ไป
<sighs>
เอา ยังไม่ทันตัด เลย
Aren't we at the Hidden Sand Village yet?
มาแล้ว เมื่อยังไม่ถึงเมืองแห่ง สายลมอีกเหรอ จริงๆก็คือหมู่บ้านของกาลานะครับ
Naruto, you're pushing yourself too hard.
นารูโตะ พวกเร
If you keep this up, you'll burn out.
ามุ่งหน้ามาเหมือนประมาณว่าพวกเราเดินทางมาหนักแล้วอะ เหมือนนา รูโตะเป็นห่วงแต่
I can't take this anymore!
แบบ
Huh?
ไอ้แค่นี้
I know why they're after Gaara and me.
เหมือนประมาณว่านารูโตะอยากรีบไปช่วยมากเลย แต่ซากุระบอกว่าเรายังไม่ได้พักกัน เลย
You know too, don't you, Sakura? The Akatsuki's come after me before, for the nine-tailed fox sealed inside of me.
แสง อุตสาเหมือนนารูโตะพูดถึงเรื่องแสงอุตสา ที่ตามล่าสัตว์นะ
Well, I...
Gaara and I are the same.
ก็นารูโตะก็บอกว่าแบบเหมือนแบบกาลากับเขาอะเหมือนกัน แบบเป็นร่าง
And that's the worst part of them were just monsters.
สถิตหายเหมือนกัน แล้วก็พวกแสงอุตสาเนี่ยก็จะแบบเหมือนมาดึงพลัง
Naruto.
Everything about us was exactly the same.
คือทุก อย่างที่กา
No one ever understanding us.
ลาเจออะก็คือเหมือนนารูโตะเจอเลย แต่นารูโตะจะมีแบบพวกอาจารย์เพื่อนอะไรเงี้ย
But I had Iruka Sensei.
แต่ว่า กาลาแบบไม่มีใครเลย
And he had to fend.
เดี๋ยวผมจะพยายามหัดแบบไม่ อ่านภาษาอังกฤษนะแล้วแบบแปลเลย
And now he's the target of the Akatsuki, just like they targeted me.
และเขาก็คือเป็นเป้าหมายของแสงอุตสาเหมือนที่ทุกคนรู้ว่า ฉันก็เป็นเหมือนกัน
It's not fair. Why should his life be so full of misery all the time?
มันไม่แฟร์เลยที่แบบ
Why is it all...
เหมือนประมาณว่า นารูโตะมีคนดูแลแต่กาลาไม่มีคน
That's why I gotta hurt.
ดูแลประมาณนี้
It's all right. We understand.
แล้ว ก็คาชิบอกว่าเรา
That's why I want to get there as fast as I can.
เข้าใจความรู้สึกนายนารู โตะนารูโตะบอกว่า
I want to save Gaara now!
เราอยากไปช่วยกาลาเดี๋ยวนี้ เลย
I know.
คาคาชิก็เลยบอกโอเคเข้าใจละ
Thank you,
เทมารีก็คิดในใจนะว่าแบบเอ้ยขอบคุณมากนารูโตะ
Naruto Uzumaki.
คือเทมารีอ่ะเป็นพี่สาวของ
We're heading straight for the Hidden Sand.
กาลา มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ
No breaks!
เนี่ย เหมือน แบบห้ามพักป่ะทุกคนเดินทาง
Now come on, let's go!
แล้วก็ไปกันต่อครับ โอเค เหมือนพูดประมาณนี้ เดี๋ยวเราตัดไป
Temari!
โอเคเรามาถึง
And Shinobi from the Hidden Leaf Village.
แล้ว นี่ คนเฝ้าบอกเทมาริ แล้วก็ชิโนบินินจา เขาจะเรียกชิโนบิ นินจาจากหมู่บ้านโคโนฮะนะ ผมจะเรียก ตามชื่อการ์ตูนเลยกัน
What's happened to Gaara?
เกิดอะไรขึ้นกับกา ละ
Baki will fill you in on the details. For now, we just need to get you to the Kazekage's mansion.
บากิ นี้คือใครไม่รู้ ประมาณว่า
Gotcha!
เป็นภารกิจอะไรสักอย่างไม่รู้ โอเค เรามาถึงหมู่บ้านไอ้นี่นะ เดี๋ยวสำรวจในนี้แป๊บนึง อันนี้ผมไม่ตัดละกัน วิ่งไปตามภารกิจเลย เก็บของก่อน เราอยู่ด้วยกันฟาร์มครับ <laughs> เล่นเก่งไม่มาก แต่เน้นฟาร์ม
โอ้โหดูวิวเซ็ตดีมากเลยนะผมว่าโอ้โหคนแบบเลยเราตั้งต้นไม้ให้นารูโตะขุดตรงนี้ ไปไปรีบไปรีบไป โอ้โหคือในการ์ตูนนะก็มีเขียนบ้างนะแต่นี่เหมือนแบบถอดขึ้นมาเลยดีดีเราจะได้รู้ว่าแบบเป็นยังไง
Baki!
อ๋อ บากิคือคนที่เป็นอาจารย์ที่
Temari,
ดูแล
and you've brought a backup unit from the Hidden Leaf Village.
อันนี้คิดในใจเทมาริยูอะไรเนี่ย เมื่อกี้อ่านไม่ทัน
Tell me about Gaara!
นาโตะบอกว่าบอกฉันมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
What's happened to him?
Yes. Unfortunately,
แล้วก็เหมือน
the Akatsuki still have...
เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย แสงอุตสาก็เอาตัวเขาไป นารู โตะก็แบบโกรธ
You've sent a tracking unit.
They say the Akatsuki have taken Gaara and are making for the Land of Rivers.
กาลา and making for land of river ก็เหมือนจะ ไป
Rivers, huh?
Well, then we can't just sit here. Let's go after them, Kakashi-sensei!
พวกเรารอเหมือนนั่งรอที่นี่ไม่ได้แล้วนะ รีบตามไปเถอะ อาจารย์คาคาชิ
Baki, we'll head to the Land of Rivers and rescue the Kazekage.
บากิ Land of River and Rescue คือเหมือน Land of River ผมไม่แน่ใจว่าใน
My thanks.
นี้หมายถึง อะไรน่าจะเป็นสถานที่นะ
We're in your debt.
แล้วก็เหมือนอาจารย์ของตอนที่พาพวกคาคาชิมาสอบเขาบอกว่าบอกเหมือนขอบคุณคาคาชิว่าแบบ
Naruto, Sakura,
ที่แบบฝากมาด้วยนะแต่ทำไมไม่ไปด้วยกันวะ
I'm going to contact the Hidden Leaf. While I do, you two
จะได้ไปช่วยกัน
Yes, sir!
โอเค อันนี้คืออะไร อ่ะ
We've just received word from Kakashi.
เหมือนเซนาเดะบอกว่าเราได้รับข้อความจากคา คาชินะ
He says that the Akatsuki have taken the Kazekage and are heading for the Land of Rivers.
เหมือนบอกว่า แสงอุษา พาคาสึคาเงะไปที่ Land of River
I'm assigning you essentially the same mission as Team Kakashi.
ฉั นให้พวกนายไปทำ mission อ๋อ เหมื
Get to the Sand Village as fast as possible and provide any support necessary.
อน อนุมัติให้ ไปทำภารกิจที่นั่นเพื่อ support หมู่บ้านกาละประมาณนั้น
Is that clear?
Caristo.
นี่ไง ทีมอีกทีมหนึ่ง
All right, everyone.
อาจารย์ไก่
I think we can make... It will take 3 days, no matter how
เฮ้ย ผมเห็นเนจิแล้วผมคิดถึงมากเลยแบบ
What's the point of...
ในเรื่องเนจิแบบ
Forward, everyone!
spoil นะ ถ้าใครไม่เคยดูคืนสุดท้ายอะเนจิตายในสงครามโคตรเศร้าเลย โอเคเรารับบทเป็นอาจารย์ไกเฮ้ยอยากเล่นเป็นล็อกลี เดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่ง ใช้ของเหมือนกันไหมเนี่ยหรือแยกกัน เก็บของก่อน เดี๋ยวผมเช็คก่อน ว่าของอยู่เหมือนกันไหม โอเคใช้ของอันเดียวกัน ปะ โอเคเดี๋ยว ตัดดีไหมอะกลัวมีเหตุการณ์มากเลยโอเคเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์แล้วเดี๋ยวผมตัดมาอยู่แล้วกันเดี๋ยวตัดก่อนโอเคตัด เฮ้ยคัตซีนอีกแล้ว
Phew.
เมื่อกี้ทีมอาจารย์ไก่อ่ะแบบวิ่งตามทีมนารูโตะมาเลยนะทางเดียวกันเลย
Hey, could we take a break soon?
พวกเราหยุดพักก่อนได้ไหม
Complaining already? You are out of shape.
อะไรวะ คอม บนอะไรเหนื่อยแล้วเหรอประมาณนี้
What did you just say?
นายพูดอะไรน่ะ
Enough talking, you two.
ลี พวกนายสองคนหยุดคุยกันก่อนฮะ
Huh?
Something's coming.
มีบางอย่างกำลังมา อ๋อเนจิแบบ สัมผัสได้
That's...
น่าจะเป็นโอเคจริงด้วยตามเนื้อเรื่อง
What?
ก็คือระหว่างทางคิซาเมะก็จะมาขัดขวางนะ
Well, well. Wait a minute.
เหมือนไม่ให้ไป สมทบ
You know this person, Guy Sensei?
พวกเรารู้จักชายคนนี้ไหมอาจารย์
Who are you?
ไก่ก็ว่านายคือใคร คือทุกคนไม่รู้จักนะ
It's no wonder you're called a beast. Your intelligence is certainly subhuman.
ทุกคนเรียกฉันว่าปีศาจ เอ้ยไม่ใช่
Well,
เหมื
let me refresh your memory.
อนประมาณว่าเดี๋ยวนะผมอ่านถูกปะเนี่ย No wonder you อ๋อ เหมือนประมาณว่า เหมือนประมาณว่า ทุกคนเรียกฉันว่าปีศาจเหมือนไกเคย
He has an incredible amount of chakra.
เจอมั้งแต่จำไม่ได้
So this is one of the Akatsuki.
เขาเหมือนประมาณว่าเขามีจักระที่แบบแปลกๆประมาณ นี้
Now then.
อันนี้ก็ คิซาเมะก็เป็นหนึ่งในแสงอุตสานะร่างโคนน้ำ
Water clone jutsu?
Let's get
Okay, gang, here.
โอเคน่าต้องสู้ประมาณ4เนี่ยผมดูละ
Yes, sir!
หรือสู้รวมกัน4คนเลยมี ได้เหรอ อ๋อสู้เป็นคู่
He really...
เราจะได้เล่นเป็น ใครเนี่ยผมว่าเราได้เล่น
Why don't we...
เป็นเนจิแน่เลย
I won't try and...
I wouldn't be...
ผมถนัดใช้จอยแบบไม่ใช้อนาล็อกนะ แค่ชนะก็พอโอเค
I'll end you with this!
โดน
Eight trigrams, 64 palms!
ท้าใหญ่ท้าใหญ่ เกือบตายเกือบตาย ผมไปศึกษามันนิดหน่อยแล้วนะ สามเหลี่ยมนี่กดชาร์จรัวๆ
Eight trigrams, palm rotation! I'll end you with this!
ชาร์จอีกรอบไม่โดน
Eight trigrams, palm rotation!
นี่กันได้ด้วยอ่ะท่าเนี้ยโคตรดีเลย
My
โดน
Shall I cover you?
How about this?
ใช้พี่นิดนึง ต้องวิ่งหลบ
Fly apart!
Trigrams, palm rotation! I'd expect no less from the Akatsuki.
เป็นไง ดูซิว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่ ไปฝึกมานิดหน่อยนะผม เอโอเค คนอื่นเขาเอสนะ ผมได้เท่านี้แหละ <laughs> ก็พยายามจะลองเล่นหลายๆแบบนะ ว่ามันเป็นยังไง
I see. All right.
ตัวป้อมตัวป้อม
It's over.
Yes.
Think they'll be okay?
คิดว่าทุกคนโอเคไหมเหมือนถูกแยกจากกันนะ ไก่ก็จะอยู่กับล็อกลีตามสไตล์ครูอาจารย์
It's no good. I can't remember.
นะเห็นไหมไก่บอกว่ากูจำไม่ได้
Well, well.
โอเค งั้นไม่ใช่ปัญหาละ เดี๋ยวจะใช้ดาบหนังฉลามเนี่ย เตือนความจำให้ประมาณนั้น
He is no ordinary foe,
เขาเป็นเหมือนเป็นแบบผู้ร้ายอะไรแบบนี้ อาจารย์ไก่ก็บอกว่าระวังตัวนะล็อกลี่ ได้เวลาสู้กันแล้ว ผมพูดเยอะไปว่ะ <laughs> จริงๆมันอาจจะไม่ได้แปลยาวขนาดนี้ ใช้ความรู้สึกเข้าไปด้วย โอเค ไป นี่ใช้กระบองคู่ด้วย สุดยอด เฮ้ยเดี๋ยวท่าใหญ่ นี่เปิดเป็นอันนี้เลยเหรอ คอมโบอาจารย์ลูกศิษย์ โอ้ยเป็นไง ไอ้ต้องเล่นแบบตามเนื้อเรื่อง ยูงทองแลกอรุณ ชื่อภาษาไทย
Isn't it my turn yet?
ข้างๆคืออะไร
I never managed to remember. I'm sorry.
S สูงสุดแค่ S เหรอ นึกว่าแบบผมจำได้ว่าเหมือนมีภาคหนึ่งหรือเกมอื่นก็ไม่รู้แบบมีแบบ S S อะไรเงี้ย
I suppose this is
ด้วยนะ
You're
แบบ
unfortunate.
ระดับยอดมนุษย์ แต่จริงๆคือมาสู้ก็ไม่ใช่ตัวจริงอยู่ดีนะ เหมือนเป็นแบบในเรื่องมันจะเป็นเหมือนแบบ เอาคนมาควบคุมอะประมาณนั้น
He was a fairly... It looks...
โอเค ทุกคนมารวมกันแล้ว
Neji!
ฉากต่างกับในการ์ตูนนี้หน่อย
Take... Yes.
เข้าใจว่าพอมันเป็นเกมอาจจะไม่ได้ทำฉากเยอะ
I see. He gave you trouble too.
So, what was he after any?
Well...
เหมือนประมาณ ว่าคุยกันว่าเป็นไงบ้างนะตอนนี้
I know we're all concerned with...
Yes.
หลังจากไปสู้กันมา
Right.
Okay, we'll save the thinking for later.
โอเค ตอนนี้ทุกคนก็ปลอดภัยแล้ว แล้วก็
Yes, sir!
ลีก็บอกใช่ครับ ออตามอาจารย์ตลอดเลย ลูกศิษย์ที่ดี
All right, I'm so...
No.
โอเค คาคาชิกำลัง จะ
Thank you.
Well then.
ไล่ตามไป แล้วก็จะมีถ้าบอกนี่ไงย่าโจ แต่ถ้าในการ์ตูนก่อนหน้านี้จะมีแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการประชุมระหว่างแบบตอนที่พวกคาคาชิมาอะไรเงี้ย ย่าโจก็จะเข้ามาแบบประมาณว่าไม่ชอบคาคาชิ เพราะว่า พ่อของคาคาชิเคยสู้กับ หมู่บ้านลมอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมไม่รู้เขาจะพูดถึงไหม หลังจากที่ อะไรสักอย่างเนี่ยนะแกรนอ๋อเป็นท่านย่า นะ อ๋อเหมือนประมาณว่า เหมือนขอตามไปด้วยเพราะรู้จักคนที่ชื่อซาโซริที่เป็นหนึ่งในแสงอุตสานะ แล้วก็ คุณย่าโจเนี่ย ย่าโจเนี่ยเป็นทำไมอันนี้เขียนชัยโยเป็นชื่ออันนี้เหมือนประมาณว่าเป็นคุณย่าของซาโซรินั่นแหละ ก็เลยจะขอไปด้วยผมเล่าก่อนว่าในการ์ตูนอ่ะ ก่อนที่ในระหว่างที่พวกคาคาชิมาพวกย่าโจอ่ะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็มีลุงคนหนึ่ง แล้วก็เหมือนประมาณว่า ไป เหมือนพอพวกนารูโตะมาก็แบบเหมือนจะพอจะไปช่วยเขาก็ไม่เชื่อใจไงเพราะว่าเมื่อก่อนพ่อของคาคาชิอ่ะที่ตายไปอ่ะก็คือเคยเป็นแบบ นินจาที่มาทำสงครามกับหมู่บ้านลมเลยประมาณนี้ เป็นแบบ ประกายเงินเอ้ยเขี้ยวสีเงินมั้งคาคาชิได้ชื่อว่าเขี้ยวสีขาวใช่ไหม ส่วนพ่อคาคาชิคือเขี้ยวสีเงิน แล้วก็ย่าโจอ่ะก็เลยบอกว่าเหมือนประมาณว่าไม่ไว้ใจ พวกนารูโตะเพราะว่าเป็นคนจากหมู่บ้านอื่นไม่เคยทำสงครามกันมาก่อน แต่แบบตอนหลังก็แบบพิสูจน์กันว่าแบบเนี่ยเป็นแบบเป็นเพื่อนกับกาลาจริงๆนะแบบเหมือนยุคมันเปลี่ยนไปแล้วประมาณนี้ อ้าวสรุปไม่ได้ตัดเลยเดินคุยเพลินเลย โอเคงั้นเดี๋ยว อันนี้ผมตัดก่อนแป๊บนึงเก็บของกันโอเคไปเดี๋ยวเราตัดไป โอเคเรามาถึงLand of River แล้ว
This is...
โอเคเป็นคาถา
Kakashi-sensei!
Careful, everyone.
ของ
Huh?
อ๋อเป็นอิทาจินะ
What?
So soon?
This is...
เป็นร่างแยกอิทาจิก่อนเหมือนมาขวาง
Itachi Uchiha!
Kakashi, Naruto, it's been a while.
คาคาชิ
I wasn't enough for you, huh?
นารูโตะเหมือนประมาณว่าปล่อยให้ผ่านไปไม่ได้อะไร
Destroy...
ประมาณนี้
It's time you came with me, Naruto.
นี่เวลาที่นายจะมาหาฉันแล้วเหรอนารู โตะ
Mess with me!
ฉัน
Calm down, Naruto.
What?
That said,
เหมือนแบบมา ตัดสินกันแล้วแบบคาคาชิบอกว่าให้ใจเย็นหน่อยอาจจะเป็นแผนอะไรประมาณนี้
I don't mean I don't.
โอเคเรา พวกนี้ใช้ไงเดี๋ยวไปศึกษากัน use item คืออะไร อ๋อ HP max โอเค เราใช้คาคาชิสู้นะสู้คนเดียว นารูโตะช่วย สไตล์อะไรเนี่ยสไตล์ Final Blow 80เขา แล้วก็โอเคเอาเป็นว่าชนะก็พอ อ๋อชนะใน80วิ ประสานกัน โอ้โหโดนรัวๆเลย เราก็ทำได้ ตัดไปป้า จริงๆต้องชาร์จให้เกียรติเต็มก่อน อุ้ย เบรกเบรกเบรก โอเค ต้องเอานารูโตะมาเบรกก่อนนะ ไม่งั้นสู้ไม่ได้ รัวๆเลย เหลืออีก40 กว่าวิ นารูโตะช่วยด้วย โอ้ยอะไรเนี่ย ภารกิจได้ไหมเนี่ย
Well, I did win, but...
โอเคเรียบร้อย สี่ผมว่าแหละ ต้องได้ประมาณนี้ เพราะว่าเราโดนอัดไปเยอะไม่ได้ระวัง
Well done, Kakashi. You...
Itachi.
That's as far.
อันนี้เป็นตัวปลอมนะ ก็ในเรื่อง
He vanished!
The way he retreated.
Yes.
Buy time?
There's no presume.
Tailed.
แต่สู้กันเดือดมากเลยอะตอนมาขวาง
Tailed beasts are mysterious creatures like Shukaku and the Nine Tails.
อันนี้เล่าว่าอะไรก้าวหาง สัตว์หาง เป็น อะไรเนี่ยอ๋อสัตว์หางที่เป็นความลับที่ถูก ทั้งชูคาคุแล้วก็ก้าวหางอะชูคาคุก็คือหางเดียวของกากาชินะ
Nine Tails.
Tailed beasts are huge concentrations of chakra.
เป็น เหมือนถูก เป็นเชื่อมต่อกับจักระอะไรประมาณนี้เป็นแบบ
During the Great War, every nation competed for their control.
เอาไว้สำหรับควบคุมในสงคราม
Control?
In the end, but at one time, people did try sealing.
เหมือนแบบตอนนั้นก็จะมีคนพยายามจะควบคุ
And people in whom tailed beasts are sealed, like Gaara, Jinchuriki.
มสัตว์หาง จินชูริกิ จินชูริกิน่าจะเป็นชื่อ
Naruto.
ของสัตว์หางปะไม่แน่ใจ
How are the tailed beasts extracted?
Sakura?
It takes a sealing jutsu strong enough to, but were things.
เหมือนคุยเรื่องที่มาของ สัตว์หางประมาณนี้นะ
That's right, dear. What they die.
No.
You're always quick to cry, huh, Sakura? Hey, don't worry. I promise I'm gonna say...
เหมือนคุยว่าถ้าถูกดึงสัตว์หางออกจากร่างกายแล้วจะเป็นไงก็คือถ้าถูกดึงออกอ่ะก็จะตายประมาณนี้นะ
Kakashi-sensei! Naruto.